สวัสดีครับนะกราบสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใส นะครับ ก็จะมาสรุปนะครับ พูดถึงเกมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนะฮะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เตะกันไปครบทุกคู่แล้วนะครับ จะสรุปสถานการณ์ คร่าวๆดังนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปสรุปสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกนะฮะ หนูก็เห็นนะฮะคอมเมนต์นะฮะเมื่อวานนี้ ก่อนอื่นจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ จะบอกว่าแก้ตัว ก็แล้วแต่ว่าจะอธิบายในมุมของหนูให้ฟังแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะหลายคนก็ เมื่อวันเสาร์เนี่ยหนูไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็กลับมาดึก นะครับ กลับมาไม่ดึกหรอก แต่ว่าดูบอลดึก นะครับ ก็ประมาณตีสี่ตีห้า ก็เมื่อวานนี้ตื่นมาสายนะครับ ตื่นมาก็บ่ายสองกว่านะฮะบ่ายโมงกว่าบ่ายสองทีนี้ไม่มีเวลาที่จะอัดคลิป นะครับ ก็เลยมาไลฟ์สด นะครับ เพราะว่าก็เกรงว่าบางคนจะรอหรือว่าบางคนก็อยากจะฟังทัศนคติหรือว่าเฮ้ย กับเกม วันเสาร์ที่ผ่านไปโก้มึงคิดยังไงวะ หลายคนอาจจะรอหรือหลายคนไม่รอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าหนู ก็แคร์คนที่รอหนูแหละนะครับหนูก็เลยรู้สึกว่า ถ้าถ่ายคลิป นะครับ กว่าจะลงต้องมี6 โมงเย็น นะฮะหรือทุ่มหนึ่ง ก็เลยเอาเป็นว่าไลฟ์สดดีกว่านะครับ เพราะว่าก็เห็นใจกับคนที่รอนะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยกับคนที่รอ แล้วก็ ต้อง กล่าวขอโทษคนที่ไม่ได้รอด้วยนะครับ เพราะว่าขอโทษเรื่องอะไรขอโทษเรื่องว่าหนูนะครับ สั่งข้าวมานะครับ แล้วบังเอิญมันบ่ายสองแล้วก็ไลฟ์สด นะก็ไลฟ์สดไปด้วย กินข้าวไปด้วยเพราะหิว นะครับ นะบางคอมเมนต์ก็ว่า ทำไมมึงไม่แดกให้เสร็จซะก่อน มึงให้กูมาดูมึงกินเพื่ออะไรนะฮะ ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับ อย่างที่หนูอธิบายไปนะครับ ที่หนูต้องไลฟ์สดไปด้วยกินไปด้วย เพราะว่าหนูก็อยากจะมาคุยกับคนที่เขารอหนูแหละนะฮะส่วนคนที่ ไม่ได้ ชื่นชอบกับการกินของหนู หรือว่ามึงจะกินทำไมวะ ก็เลื่อนผ่าน นะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยที่ไปขวางหูขวางตา แล้วก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษไม่รู้ว่าคุณจะเข้ามาดูหนูเพื่ออะไรในเมื่อคุณไม่ได้ชอบดูหนูกิน นะครับ เห็นหนูกินปุ๊บคุณก็ออกได้เลยนะครับเรียนด้วยความเคารพนะครับ ครั้งหน้าก็เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ นะฮะ ทีนี้อ่ะอันนี้หนูอธิบายไปแล้วนะในส่วนที่ทำไมหนูต้องมากินด้วยไลฟ์ไปด้วย เพราะว่า หนูกลัวว่าเดี๋ยวลูกเพจทุกคนจะรอว่าเฮ้ย เมื่อคืนดูบอลไปแล้ว เป็นยังไงบ้างลิเวอร์พูล เป็นยังไงบ้าง แมนยูเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ในวันที่ทีมเตะวันเสาร์ <coughs> หนูก็เลยเฮ้ย ก็เลยต้องมาไลฟ์สดไปด้วยกินไปด้วยนะฮะก็ต้องกราบขอโทษนะครับ กับคนที่ไม่รู้สึก ชื่นชอบหรือว่าขวางหูขวางตากับการกินของหนูนะฮะต้องกราบขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับก็รบกวนเรียนด้วยความเคารพว่าครั้งหน้าถ้าเห็นหนูกินด้วยไลฟ์ไปด้วยก็ไม่ต้องชมนะครับ อ่ะต่อไปนะครับอีกอย่างนึงที่หนูจะขอกราบพูดถึงสักนิดนึง อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่หนูพูดไปนะฮะว่าหนูบอกแฟนๆลิเวอร์พูลแหละว่านะฮะ ที่หนูพูดประโยคนี้ว่า เราไม่ต้องไปแช่งไปตามแช่งทีมนู้นทีมนี้เขาหรอกนะครับ เอาตัวเองให้ดีก่อนดีกว่านะครับเชียร์ทีมตัวเองให้ชนะก่อนดีกว่าเนี่ยอันเนี้ยประโยคเนี้ยหนูพูดประโยคนี้ไปถูกไหม นะครับแล้วหนูก็เลย ก็ยังมีคนเข้ามาหนูก็เลยบอกว่า ประโยคเนี้ย นะครับพูดถ้าในเมื่อหนูพูดอ้อมๆแล้วพวกคุณยังไม่เข้าใจนะครับ หนูก็จะพูดกันแบบตรงๆนะครับพูดแบบตรงๆ ตอนนี้ แฟนทีมอื่นนะครับไม่ว่าจะทีมไหนก็แล้วแต่นะฮะต่อให้คุณแช่งลิเวอร์พูลยังไงมันก็ไม่หลุด top four หรอก นะครับ อันนี้ประเด็นที่หนูจะสื่อตรงๆนะแบบตรงๆเลยนะ หนูบอกกับแฟนลิเวอร์พูลก่อนนะว่าเอ้ย คลิปแรกๆหนูบอกกับแฟนลิเวอร์พูลว่าไม่เป็นไรดูทีมเราดีกว่าว่าทีมเรามันยังชนะคนอื่นเขาไม่ได้ง่ายเลย จะไปแช่งให้แมนซีสะดุดอาร์เซนอลสะดุดเนี่ยมันยาก ก็ยังมีคอมเมนต์เข้ามายังมีนู่นเข้ามานี่เข้ามาหนูก็เลยพูดประโยคนี้ ให้กับแฟนบอลนะฮะ หนูพูดอ้อมๆคุณไม่เข้าใจหนูก็พูดตรงๆแล้วกันหนูพูดกระทบ ให้กับทีมที่แช่งลิเวอร์พูลอยู่ว่าต่อให้คุณจะแช่งลิเวอร์พูลยังไงมันก็ไม่หลุด top four และอยากให้คุณเหล่านั้น นะฮะ ทีมเหล่านั้น ไม่ต้องทีมเหล่านั้นหรอกแมนยูนี่แหละนะฮะแฟนแมนยูนี่แหละนะฮะหนูอยากจะบอกอยากจะกล่าวถึงแฟนแมนยูว่า ไม่ต้องตามแช่งลิเวอร์พูลหรอกนะครับยังไงมันก็ไม่ได้แชมป์แล้วนะครับมันได้มาแล้วคาราบาวครับนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่วงไปแล้วนะครับเอฟเอคัพแพ้พวกคุณ 4-3 นะครับพรีเมียร์ลีกหลุดแล้วหนูบอกแล้วว่าตั้งแต่แมตช์ กับคริสตัลพาเลซนะครับว่าน่าจะ หมดหวังแล้วที่หมดหวังแน่ๆคือ มานัดเอเวอร์ตัน นะฮะว่านั้นคือต้องชนะเท่านั้นนะครับหนูก็เลยพูดไปว่าเฮ้ยแฟนบอลของพวกเราพูดถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลก่อนแล้วหนูก็พูดไปอ้อมๆไปให้กับแฟนบอลบางกลุ่มบางทีมไม่ต้องบางทีมแฟนบอลแฟนบอลแมนยูว่าคุณไม่ต้องตามแช่งลิเวอร์พูลหรอกสุดท้ายแช่งยังไงมันก็ไม่หลุด top four นะครับคุณเอาเวลาไปดูทีมคุณดีกว่า นะครับ กับทีมคุณเนี่ยเจอบ๊วยเจอรองบ๊วยโอเคเจอบ๊วยเข้าใจชนะ 4-2 แต่ รูปเกมล่ะ เจอ ใครอ่ะ เบอร์ลี่ เสมอเข้าใจ แฟนแมนยูบางคนคิดว่าเบอร์ลี่เป็นดอร์ทมุนด์ไม่ใช่ เบอร์ลี่รองบ๊วย โค้ชคุณยังเปลี่ยนตัวอย่างนั้นเปลี่ยนตัวอย่างนี้เอาไอ้นี่ออกเอาไอ้นี่ลงเอาไอ้นี่เล่นได้ไอ้นี่เล่นดีไอ้นี่เล่นห่วยเอาเข้าไอ้นี่เล่นดีเอาออก หนูกำลังจะพูดอ้อมๆว่า <laughs> เอาเวลาไปเชียร์ทีมตัวเองดีกว่าไหม เนี่ยหนูพูดอ้อมๆถึงแฟนแมนยู แต่ในเมื่อแฟนแมนยูเขาก็บอกว่าเอ้ยมึงก็ยังพูดอยู่ว่าเชียร์ตัวเองเถอะไม่ต้อง ไปแช่งทีมอื่นแล้วมึงยังมาแซะแมนยูอีก บางคนบอกหนูย้อนแย้ง อ่ะโอเคในเมื่อหนูพูดตรงอ้อมๆแล้วคุณไม่เข้าใจหนูพูดตรงๆเลยแล้วกัน บอกบรรดาแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าต่อให้คุณแช่งลิเวอร์พูลแค่ไหนมันก็ไม่หลุด top four ไม่เหมือนกับคุณ นะครับที่ ตอนแรกนะครับลุ้นเอา top four พอกระเถิบมาลุ้นจะเอาที่5เพราะจะได้สัมภสิทธิ์ในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จาก คะแนนของถ้วย ใหญ่หรือจะถ้วยรองสุดท้ายตอนเนี้ย คะแนนพิเศษมันเป็นของประเทศอิตาลี คุณไม่ได้แล้วที่5คุณยังยากเลยตอนเนี้ย เข้าใจใช่ไหมฮะหนูก็เลยพูด อ้อมๆนะครับพูดอ้อมๆ แต่ในเมื่อหนูพูดอ้อมๆแล้วบางท่านหรือส่วนใหญ่บางคนไม่เข้าใจงั้นหนูพูดตรงๆเลยแล้วกันว่า แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ต้องตามแช่งลิเวอร์พูลแล้วก็ได้เพราะว่าสุดท้ายมันไม่หลุด top four เอาเวลาไปดูแลนะฮะใส่ใจทีมตัวเองดีกว่าไหม ไปทำตัวเองให้ดูดีไปทำตัวเองให้อยู่ใน top six ก่อนดีกว่าอ่ะอันนี้คือพูดตรงๆนะ พูดตรงๆก็อย่าดิ้นกันอย่าโกรธกันนะครับในเมื่อหนูพูดอ้อมๆแล้วคุณยังหาว่าหนูมาตามแซะแมนยูยังหาว่าแบบเอ้ยมึงย้อนแย้งว่ะให้เขา ไม่ต้องไป แช่งคนอื่น ทำไมตัวเองยังพูดถึงแมนยูอยู่เลยนั่นแหละนี่คือพูดตรงๆแล้วนะฮะ ย้ำอีกครั้ง หนูพูดอ้อมๆเพื่อให้แฟนแมนยูเข้าใจแต่ในเมื่อบางกลุ่มบางคนบางท่านยังไม่เข้าใจ หนูพูดตรงๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งว่า ตอนเนี้ยอย่างไรก็แล้วแต่ฤดูกาลเนี้ยแมนยูไม่มีปัญญาแซงลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับไม่มีปัญญาที่จะคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ตั๋ว ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนอ่ะอันเนี้ยพูดตรงๆนะนี่พูดตรงๆนะ แมนยูไม่มีปัญญาที่จะแซงลิเวอร์พูลและไม่มีปัญญาที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนเพราะฉะนั้น เอาเวลาไปเชียร์ทีมตัวเองไปดูแลทีมตัวเองแล้วก็ไปดูว่าเอ้ยจุดผิดพลาดของทีมตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้พูดตรงๆแล้วนะต้องกลับขอโทษที่พูดตรงๆถ้าพูดตรงๆรับกันให้ได้นะ <laughs> นี่เมื่อหนูพูดอ้อมๆแล้วบางคนจะไม่เข้าใจหาว่าหนูมาแซะมั่งหาว่าหนูเป็นคนย้อนแย้งมั่ง อ่ะเนี่ย ตรงๆละ <laughs> ตรงไปไหม <laughs> ตรงไปก็อย่าโกรธกันเด้อ ในเมื่อเราพูดอ้อมๆแล้วเนี่ยนะยังมีแฟนบอลบางคนนะฮะ บางประเภทนะครับมาหาว่าหนูย้อนแย้ง อันนี้พูดตรงๆแล้วนะฮะย้ำกันอีกครั้ง ต้องย้ำไหมไม่ต้องหรอกนะเข้าใจแล้วล่ะ หนูว่าทุกคนนะฮะแฟนบอลน่าจะเข้าใจตั้งแต่ประโยคแรกแล้วนะครับ นะฮะคือบางคนหนูไลฟ์สดแล้วบางคนมาพิมพ์มาล้อมาอะไรเงี้ยหนูไม่ได้ดิ้นไม่ได้อะไรนะเอาจริงๆไม่ได้หัวร้อนไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แต่หนูแค่อยากจะเตือนสติว่า ฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันนะครับส่วนฤดูกาลนี้ไม่ต้องตามแช่งแล้วนะครับเอาเวลาไปดูทีมและดูแลทีมตัวเองดีกว่า นะฮะไปดูอินฟลูเอนเซอร์สายของตัวเองบ้างนะครับว่าตอนนี้เขาพูดถึงทีมตัวเองว่ายังไง นะครับลองไปดูอ่ะลองไปย้อนดูหรือถ้าคุณหนูว่าคุณน่าจะติดตามอยู่แล้วล่ะนะ โอเคนะสองประเด็นที่หนูจะเคลียร์นะครับเคลียร์ว่ามึงมาไลฟ์สดกินเพื่ออะไรนะครับก็คือหนูตื่นสายหิวแล้วหนูก็เป็นห่วงคนที่รอหนูนะครับก็อยากจะมาเจอกันไวๆสอง นะครับบอกว่า ให้ ดูทีมตัวเถอะไม่ต้องไปตามแช่งทีมอื่นหรอก นะฮะ 20% หนูพูดถึงแฟนลิเวอร์พูลนะครับอีก 80% นั่นแหละ เนาะอ่ะ สถานการณ์นะครับตอนนี้หนูต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี้ยที่หนู แสดงความคิดเห็นไปนะฟันธงไป ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหนูไม่สามารถไปเนรมิตให้สเปอร์ได้3แต้มจากอาร์เซนอลได้หรือไม่สามารถไปเนรมิตให้ แมนซิตี้นะครับแพ้ทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้หรอก หนูก็แค่แสดงความคิดเห็นในมุมมองของหนูนะครับหนูมองว่าเมื่อวานเนี้ยสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ย ตอนแรกดูเหมือนตอนหนูคิดว่าก่อนเกมเนี่ยมันไม่ง่ายนะแต่พอเริ่มเกมมาปุ๊บมันกลายเป็นของง่ายของอาร์เซนอลก็ต้องยอมรับว่า ทั้งเกมรุกเกมรับอาร์เซนอลในครึ่งแรกเนี่ย ดุดันแล้วก็เฉียบคมกว่า นะครับขึ้นนำไปได้3-0หนูก็บอกโอ้ในใจหนูก็โอ้ยเหี้ย ผิดคาดเลยว่ะ น่าจะแบบตอนแรกหนูคิดว่าน่าจะสู้กันมันนะครับน่าจะมันกว่านี้แล้วก็ในใจลึกๆคิดว่าถ้าอาร์เซนอลจะสะดุด น่าจะสะดุดอันนี้ในใจหนูนะซึ่งหนูก็คิดได้ใช่ไหม มันเป็นความคิดของหนูอะคือหนูไม่ได้ไปเอาสมองใครมาคิด เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความเป็นสิทธิ์ของหนูที่หนูจะคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะสะดุดได้เพราะฉะนั้น หนูไม่ได้มีพรวิเศษที่จะเฮ้ยอาร์เซนอลมึงต้องสะดุดอันนี้นะ แมนซิตี้มึงต้องแพ้ฟอเรสต์นะ ไม่มีหนูก็พูดไปตามทัศนคติของหนูที่หนูคิด เพียงแต่หนูคิดไม่ตรงเท่านั้นเองนะครับรูปเกมมันไม่ได้เป็นอย่างหนูคาดนะครับเท่านั้นเอง นะฮะก็ จริงแล้วหนูไม่จำเป็นต้องมาอธิบายให้ฟังด้วยแต่ก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจซึ่ง ต่อให้อธิบายเป็นร้อยคำพันคำคนไม่อยากจะเข้าใจมันก็ไม่เข้าใจ นะฮะ คนจะด่าเขาก็ด่านะครับแต่สำหรับคนที่กำลังจะเข้าใจหนูผิดหนูแค่อยากอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ คือตอนเนี้ยมันเริ่มเห็นเค้าโครงลางๆแล้วนะครับ ถ้าถามหนูนะฮะอีกครั้งว่าหนูอยากให้ใครได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหนูก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าหนูอยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับ หนูยังเชียร์อาร์เซนอลนะแต่หนูแค่วิพากษ์วิจารณ์ไปว่าถ้าอาร์เซนอลจะสะดุดนัดเมื่อวานนี้ นะครับเพราะว่าสเปอร์อาร์เซนอลเนี่ยคือผีไม่เผาเงาไม่เหยียบมันก็พอกับแมนยูกับลิเวอร์พูลนี่แหละแดงเดือดคือยอมใครได้กูยอมมึงไม่ได้สุดท้ายมันก็ เป็นเกมที่ท้ายๆเกมน่าจะอึดอัดสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะครับก็ชนะไป3-2ยินดีด้วยนะครับดูสายตาหนูว่าหนูยินดีด้วยกับอาร์เซนอลที่ได้3แต้มจากสเปอร์เมื่อวานนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าจะมีทีมที่จะคว้าพรีเมียร์ลีกหนูยังเชียร์ให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ นะครับแต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นแค่ทัศนคติ บางคนแฟนอาร์เซนอลเข้ามาก็ไม่ได้ฟังอีลาค่าอีลมอะไร ไม่ได้ฟังคลิปกันก่อนว่าไอ้โก้มันพูดถึงอะไรวะ ก็ฟังเฉพาะเมื่อวานแล้วก็ ตีความไปว่า ในเมื่อมึงเชียร์สเปอร์ดีแล้วนะ คนอย่างมึงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นก็ตามสบายนะฮะแล้วแต่ นะครับการเม้นทุกอย่างมันบ่งบอกถึงสติปัญญาและบ่งบอกถึงพื้นฐานของครอบครัวนะครับว่าวิถีชีวิตหนูไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่ดีนะครับแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ให้เกียรติ กับคนเยอะนะหนูก็ให้เกียรตินะ มีการหยอกล้อบ้างอะไรบ้างอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับแต่พูดถึงถ้าเรื่องการให้เกียรติหนูว่าหนูก็เป็นคนให้เกียรติคนนะครับ อ่ะเมื่อวานนี้นะครับก็ อาร์เซนอลนะครับลงทำศึกก่อนนะครับกับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ เกม อย่างที่บอกนะหนูว่าอาร์เซนอลแฟนอาร์เซนอลสบายใจตั้งแต่จบครึ่งแรกเพราะ ถ้าตามสถิติแล้ว นะครับอาร์เซนอลขึ้นนำ ใครโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้นะฮะ น้อยมากที่จะกลับมาแพ้แล้วยิ่งขึ้นนำ 3-0 เนี่ย มันแบเบอร์ มันยิ่งกว่าแบเบอร์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกพอ ครึ่งหลังมานะฮะดาบิด รายาก็เหมือนมอบโบนัสให้กับสเปอร์อยากให้แฟนบอลได้แบบ หัวใจเต้นแรงนะครับรวมถึงนะจุดโทษ ใช่ไหม ใช่ที่ซอนยิงเข้าไปอ่ะพอ 3-2 แต่ว่า หนูมองนะตอนนั้นนะถึงแม้ว่า 3-2 หนูมองว่ายังไงก็ ไม่ทันอาร์เซนอลเพราะอาร์เซนอลเนี่ย ทั้งเกมรุกเกมรับ ระบบทีมในขณะที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย มันดีกว่าสเปอร์เยอะเพราะว่าสเปอร์เนี่ยต่อบอลกันติดขัดขัด ซอนฮึงมินหายนะครับไม่เคยได้ประโยชน์ จากเมื่อคืนเลยซอนฮึงมินคือน้อยมาก บางจังหวะเนี่ยมันมีอยู่ลูกหนึ่งที่ซอนยิงข้ามคาน หนูมองว่าด้วยความกดดันด้วยความบีบรัด ด้วยสถานการณ์นะฮะแฟนบอลก็เล้าอะไรเงี้ยแล้วเตะทีมก็ตามอยู่มันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยผิดพลาดนะครับแต่ก็ อีกครั้งครับยินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับที่ได้3แต้มและตอนนี้ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเตะ35นะครับ มี80แต้มตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เตะ34มี79นะครับ ก็หวังว่านะฮะแมนซิตี้จะสะดุด กับใครสักนัดนึงนะครับแล้วก็ อาร์เซนอลหนูว่าอาร์เซนอลเนี่ยถ้าผ่านสเปอร์ได้ยากแหละ ตอนเนี้ย เอาจริงๆนะเอาใจช่วยอาร์เซนอลเต็มที่นะครับผ่านสเปอร์ หนูมองว่าถ้าจะสะดุดเนี่ยน่าจะสะดุดนะสเปอร์ส่วนทีมอื่นหนูไม่เชื่อว่า จะเบรกอาร์เซนอลได้แล้วนะครับ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ รวมไปถึงแมตช์ตกค้างนะครับที่อาร์เซนอลนะครับต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหนูเชื่อว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ เละ จริงๆ คุณคิดเหรอว่าแมนยูหยุดอาร์เซนอลได้ เล่นกับเบอร์ลี่ยังสูสีอ่ะ คือกลายเป็นว่าตอนนี้แมนยูกับอาร์เซนอลเนี่ยบอลมันคนละ เข้าใจแหละมันมีคำว่าบิ๊กแมตช์อยู่ในแกนกลางแต่ว่า เราต้องยอมรับกันตรงๆว่าอาร์เซนอลเนี่ยแกร่งทั่วแผ่นนะครับทั้งแดนหน้าแดนกลางแดนหลัง นะครับผู้รักษาประตูก็แค่มีโบนัสไปนิดๆหน่อยเมื่อวานแต่ว่าหนูว่ามันก็ยากที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆ นะครับ ถ้านั่งคิดเนี่ย นั่งคิดไม่รู้จะหามุมไหนมาคิดว่าแมนยูจะชนะอาร์เซนอลตรงไหน มุมมองหนูนะ อันนี้มุมมองเป็นกลางนะแล้วก็ดูพูดถึงสถานการณ์ของทีมนะฮะตัวผู้เล่นฟอร์มการเล่นนะครับตัวบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ย กับสถานการณ์การเปลี่ยนตัวแล้วก็หนูว่ามัน เหมาะมากอาร์เตต้าที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับรอคอยต้องได้ฤดูกาลนี้นะฮะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เรือใบสีฟ้าเมื่อวานนี้ก็บุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องบอกก่อนว่าเจ้าบ้านเนี่ยเล่นดีมาก และเจ้าบ้านทำเกมรุกดุดัน ครึ่งแรกเนี่ยหนูบอกเลยนะว่าเปอร์เซ็นต์ โอกาสการยิงเนี่ย เยอะ เยอะเยอะกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเมื่อวานนี้ ถ้าแฟนแมนซิตี้ดูอยู่ต้องยอมรับความจริงกันว่าเมื่อวานนี้ เป็นเพราะคุณภาพของนักเตะ นะครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคว้าชัยมาได้นะฮะ2 ลูก เดี๋ยวนะ กองหน้า ตัวใหญ่ๆที่เคยยิงแฮตทริกของฟอเรสต์อ่ะ เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บนึง โอ้โหไอ้นั่นโอกาสแบบจังๆเยอะมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดู line up แป๊บนึงพอนึกไม่ออกแล้วปวดหัว นะครับ คริสวูดนะหรือคริสวูดโอ้โห อย่างน้อยอะเมื่อวานเนี่ยหนูว่าอย่างน้อยคริสวูดต้องมีหนึ่งลูก มันทำหมูหกบางลูกที่แบบหกจนแบบ หกไม่น่าให้อภัยอะนะคริสวูด แล้วเราลองมานั่งสะท้อนนะฮะย้อนถึงปัญหามันก็มันก็จริงนะ เกมรุกดุดัน นะครับ โอกาสยิงก็เยอะแต่ทำเปลี่ยนแปลเป็นสกอร์ไม่ได้ ไม่แปลกใจว่าทำไมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงอยู่ท้ายตาราง อันนี้จริงๆไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้อะไรแต่ว่าพอเรามาดูแล้วเออว่ะ แม่งบ่งบอกได้เลยว่า มาตรฐานของคนเนี่ย หรือว่ามาตรฐานของนักเตะเวลาเล่น การเป็นกองหน้าหรืออะไรเงี้ยคือมันเหน่งๆเมื่อคืนนี้เหน่งๆอย่างน้อยต้องมีหนึ่งลูกคริสวูดเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งลูกแต่ว่าเขาทำไม่ได้ก็นี่แหละฮะมันเป็นเกมที่ หนูมองว่า ก็บ่งบอกสะท้อนถึงการอยู่ตำแหน่งของทีมว่า คือต่อให้เกมรุกดีแต่ถ้าจบไม่คมนะครับมันก็ทำผลงานให้ทีม ไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ถึงแม้มาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ว่าฟอเรสต์บอกเลยว่าก็ขย่มแมนซิตี้ได้พักใหญ่ๆแล้วก็การครองบอลหรือว่าอะไรเงี้ยปกติแมนซิตี้จะต้องเหนือกว่าโดดเด่นไปแบบ80กว่า70กว่าเมื่อวานไม่มากนะเยอะกว่าฟอเรสต์ไม่มาก จริงๆ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูเลยนะฮะ เนี่ยครับเมื่อวาน นะฮะ การครองบอล พอจบเกมเนี่ยนะฮะ67กับ33แต่ว่าพูดถึงว่าโอกาสการยิงเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ไม่ได้มากกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์อะไรมากมายนะครับแต่ว่าโอกาสการยิงเข้ากรอบเนี่ยแมนซิตี้เขาทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็คมกว่านั่นเองนะฮะเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ก็ได้อีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองโดดขึ้นมาเป็นดาวซัลโวนะครับอ่ะย้ำสถานการณ์กันอีกครั้งนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่1แต้มนะฮะเตะน้อยกว่า1นัด นะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันไปนะครับแฟนอาร์เซนอลก็ขอให้สมหวังในปีนี้นะฮะส่วนแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องเชียร์ทีมตัวเองก็แล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วอย่างที่หนูบอกว่าอ่ะลิเวอร์พูลนะครับพูดถึงลิเวอร์พูลทีมตัวเองหน่อยนะครับ ก็คือ น่าจะการันตีนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับที่4รวมไปถึงนะครับก็จะมีคู่วิลล่า นะครับ วิลล่ากับเชลซีเกมนี้ก็มันมากนะครับ ครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนเหมือนกันครึ่งแรกวิลล่าก็เป็นพระเอกเลยอูไน ครึ่งหลังมาเชลซีเกือบชนะนะ เกือบชนะนะ บอกเลยแบบ และไอ้นักเตะของวิลล่า <laughs> ยิงเข้าไปมีแต่การทำท่าล้อโคพาเมอร์ด้วย มันนะฮะเกมตัวสัปดาห์ที่ผ่านมาหนูว่ามันก็เป็นเกมที่สนุกนะฮะเมามันดุเดือด ก็ลุ้นกันบางทีก็ขึ้นบางทีก็ลุ้นไม่ขึ้นนะครับอ่ะ ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวคืนนี้นะครับคืนนี้อาจจะมาขออนุญาตคุยเรื่อง สถานการณ์ของทีมไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนใหม่นะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ เราไม่ได้มีการ ไปเตะถ้วยฟุตบอลอะไรแล้วนะฮะเราก็จะมีเวลานั่งคุยกันนะครับ โค้ชว่าที่โค้ชคนใหม่นะฮะ อาร์เนอร์สล็อตใช่ไหมฮะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะถ้าเสียงผิดก็ขอกราบขออภัยนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ของ ลิเวอร์พูลภายในทีมนะครับ กับเราจะมาขยี้กับช็อตบางช็อตที่ เจอร์คล็อปกับซาร่านะฮะวิทที่จะวางมวยกันไม่ถึงวางมวยเราก็มีปากมีเสียงกันนะครับดาวินก็เข้ามาแยกแล้วก็ เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ว่าเฮ้ย3นัดสุดท้ายเนี่ย คุณคิดว่ามัน รูปแบบของการเล่นหรือรูปแบบการจัดตัวมันจะเป็นยังไง สถานการณ์ภายในทีมตอนนี้กับปัญหาตรงนี้ที่ หนูเชื่อว่าบางครั้งบางทีนะครับโมฮาเหม็ดซาร่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าสโมสรหรือ คำว่านักเตะที่มีอีโก้ มากกว่าผลงานในสนาม นะครับ มันจะมาพูดถึงสถานการณ์แล้วกันคืนนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันนั่งคุยกันใครสงสัยอะไรก็ถามกันไปนะครับจะพูดถึงสถานการณ์เกี่ยวกับซาร่าโค้ชคนใหม่3นัดสุดท้ายคุณคิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันคืนนี้นะครับเป็นไลฟ์สดนะครับเป็นไลฟ์สด ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe ให้นะครับเป็นกำลังใจให้ก็อย่างที่หนูบอกนะครับ วันนี้บางทีบางครั้งหนูไม่จำเป็นจะต้องมาบอกก็ได้หรือว่ามากล่าวให้รู้ว่าทำไมหนูต้องมากินข้าวตอนไลฟ์สด ทำไมในสิ่งที่หนูพูดไปว่าเอ้ย บอกกับทีมตัวเองนะครับว่าเฮ้ยไม่ต้องไปตามแช่งทีมอื่นก็หรอกเรายังชนะคนอื่นไม่เป็นเลย แทนที่เราจะไปตามแช่งทีมอื่นน่ะดูสภาพทีมตัวเองกันดีกว่า หนูก็พูดอ้อมๆให้กับแฟนผีปีศาจแดงเนี่ยพูดอ้อมๆอุตส่าห์ย้ำแล้วย้ำอีกก็พูดอ้อมๆบางคนเข้าใจก็เข้าใจบางคนก็ถามว่าหนูย้อนแย้ง ไหนมึงบอกว่าไม่ต้องพูดถึงแล้วมึงพูดถึงแฟนแมนยูกูทำไมนั่นแหละคือสิ่งที่หนูอยากจะบอก นะครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะ ท้ายคลิปนะฮะขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ให้ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้าใจ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรหนูก็พยายามจะอธิบายในมุมที่หนูอธิบายได้นะครับส่วนอย่างที่บอกว่าคนไม่ชอบ ถ้ายังไงมันไม่ชอบมันก็ไม่ชอบอันนั้นหนูก็ปล่อยผ่านนะครับแต่สำหรับคนที่แคร์หนูนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่า ทำอย่างนั้นทำไมคิดอย่างนี้เป็นเพราะอะไรพูดอย่างนี้เพราะอะไรหนูอธิบายให้ฟังหนูมีเหตุผลหมดนะครับ ย้ำอีกครั้ง สิ่งที่หนูอยากจะสื่อสิ่งที่หนูอยากจะบอกสิ่งที่หนูอยากจะกล่าว 20-30% หนูพูดถึงแฟนลิเวอร์พูลว่าเอ้ยไม่ต้องไปตาม แช่งคนนู้นคนนี้หรอก นะแมนตรงแมนซิ อาร์เซนอลเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเนี่ยยังควบคุมสถานการณ์ตัวเองไม่ได้เลย สุดท้ายปัญหาภายในทีมเราก็มีเราเชียร์ทีมเดียวกันดีกว่า และ หนูพยายามพูดอ้อมไปถึงแฟน ปีศาจแดง ประโยคเดียวกันเลย มึงไม่ตามแช่งหรอกลิเวอร์พูลอ่ะสุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปหลุด top four สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยังได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนูเชื่อว่าสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยังได้3เอาเวลาไปเชียร์ทีมตัวเองดีกว่า เอาเวลาไปดูแลปัญหาทีมตัวเองดีกว่านะครับ เทนฮาก ทำไมเล่นดีเปลี่ยนออกเล่นกระจอกเอาลง ทำไมสถานการณ์แบบนี้มึงเอาตัวนั้นออกทำไมตัวนี้เอาตัวนี้เข้า แล้วก็ยังพูดว่า ทีมเราเป็นทีมที่มีเกมรุก ดุดันแล้วก็ อะไรอ่ะการเล่นน่าตื่นเต้นในช่วงนั้นทีมเรายังรู้จักยืดหยุ่น เอาเวลาไปดูอีริกเทนฮากดีกว่า คล็อปเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วไปแน่ๆ <laughs> เอาเวลาไปดูแลจิตใจเทนฮากดีกว่านะฮะ ไปใหญ่แล้วเทนฮากอ่ะ จบเกมสัมภาษณ์ไปเรื่อยแล้วเนี่ย เอาเวลาดูแลทีมตัวเอง นะจ๊ะ ด้วยความรักและเคารพนะ เนี่ยอธิบายชัดๆแล้วนะ ถ้ายังมีคนไม่เข้าใจอีกก็ no problem ไม่มีปัญหา <laughs> ไป เจอกันคืนนี้ไลฟ์สดบุยบุย <laughs> เจอบอลมัดอินฟูเขาก็บอกว่าเหมือนนึกว่าเจอเอซีมิลาน <laughs> เจอเบอร์ลี่ อินฟูสายแมนยูนะนี่สายแมนยูเขาบอก เล่นดีประดุจเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หนัก นะเดี๋ยวจะแมนยูหนักเลยลิเวอร์พูลก็หนักหนักทั้งคู่